ครับขอสวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็ เรามาดู ความเป็นไปของร้านอาหารเจข้างธนาคารกสิกรไทยว่า เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเหลืออะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น ภาพหลักเมื่อเช้าก็จะเต็มหมดเลยนะครับ จะเต็มแผงหมดเลย ตอนนี้ก็จะหมดแล้ว อันนี้มีเสริมมาใหม่เสริมมาใหม่ แต่ละอย่างจะมีผัดกะเพราเหลือ เล็กน้อย อันนี้ก็จะเป็นหม้อใหม่นะ ต้มเทโพ แกงเทโพ อันนี้แกงบอนเพิ่งทำตอนบ่ายนี้นะครับ นอกนั้นก็จะหมดไปแล้ว ยังมีสลัดผักนะครับ สลัดผักที่เสริมภาคบ่ายนะก็จะมีหมอม่วย พี่นาง มาช่วย ทำอาหาร สุขภาพยามบ่ายนะทานแล้วไม่ต้องกลัวไขมันเพิ่มนะครับ
เย็นแล้วค่ะบ่ายแล้ว
ฮะ เกินแล้วนะ <laughs> นี่ครับ อันนี้คือหมอมวยนะ ประจำคลองลานสูตรทำสลัดผักนะครับ ก็ใครได้ชิมแล้วก็จะติดใจ เพราะว่ากินแล้วอร่อยด้วยสุขภาพดีด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณหมอมวยด้วย ที่มาร่วมสร้างบุญกันนะครับ อันนี้ก็ใส่ถุงไว้นะแล้วก็คนซื้อตลอดช่วงเย็นนี้นะทำไม่ทันเลยนะนี่จองไว้1ถุง แล้วก็ยังมีอะไรอีกครับ ยังมีหน่อไม้ต้มกะทินะครับ อร่อยนะทุกคนที่มาซื้อตอนเมื่อกี้สักครู่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย แต่ละเมนูก็อร่อยถามถ่ายพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นของ ตลาดคลองลานนะครับ แล้ว ก็มาอัปเดตกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ เลือกซื้อได้เลยครับ มาม่านะครับงั้นขอจบคลิปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ